แม่ยายสี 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 งวดใด งวดใดแม่ยายสี
แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักนี่
ครูเป็นหยังจังมาห้องมาให้พวกเธอเดียวนี่มันเป็นอีหยัง
เคยผิดกับผัว
จังไดน้อชีวิตคนนี่น้อ บ่เป็นตาหนาสมเพชเวทนาแท้น้อโอ้สมเพชสมเพชแบบนี้สมเพชหลายสมเพชชีวิตคู่หลายก็บ่ได้เรียนนำครูอยู่เรียนลูกมื้อนี้ชั่วโมงครูอยู่เรียน
เอาเป็นหยังคะครู
เพิ่นป๋าผัว
ฮะ
ผัวเพิ่นป๋า ไอ้หัวละล้านที่เพิ่นเว้าน่ะ
ไอ้หัวละ
ป๋าเพิ่นทิ่มไหมลูก
นี่ตีเอื่อยที่มึงนานมาเลี้ยงเรา
แมน
มีงงามว่าเมนดาล่ะ
แมนผู้นี้ล่ะกูข้อหาเราสู่มือ
ใช่ล่ะ
บักลามา
สวัสดีค่ะ
บูยเด็กของเล่นไม่ติลาลา ปาด รุ่นนี้แซ่ท่านหรือซาดแบตดิ
แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักมี่แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักมี่แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักมี่
ห้องหาพองติ ไปเข้าไป
แม่ใหญ่สี แม่ใหญ่สี แม่ใหญ่สี
สวัสดีค่ะเจ
จ่ายมาเดี๋ยวนี้ทั้งต้นทั้งดอก
โอ้ยเจตอนนี้ยังบ่มีดอกเอาเป็นว่างวดหน้าเนาะเจอันคนเขามาซื้อเขาก็ยังบ่ได้เอามาให้อยู่เมียจ้าง
วดหน้าอีกแล้ว
โอ้ยครับเจครับ ขอเถอะครับผมผมก็หาเช้ากินค่ำลูกบักน้อยก็ยังเรียนอยู่ขอพัดขอผ่อนไปซะก่อนครับเจ
พัดผ่อนอีกแล้ว ต้องให้เจเนี่ยนะได้มาตามอยู่ตนเองเนี่ยฮะ คันบ่ได้อีกแล้วก็
งวดหน้าเนาะเจเนาะ งวดหน้าบ่ผิดสัญญาแน่นอน
งวดใด งวดใดแม่ใหญ่สี
แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักนี่แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักนี่แม่ใหญ่สีคือบ่มักบักนี่
ว้ายบักข้านี่ก็ร้อนจะขอคนมึงเนาะ
อันอันงวดหน้านี่ล่ะค่ะ
งวดหน้าแท้นะไม่ใช่สี
แน่นะ คันมาถามมาได้งวดหน้าละก็ อย่าหวังว่าสูสองคนสิมีทีสุขหัวนอน กูสิเผาเฮียนมันหมดเลย มา เอาลมเสียว่ะกูพากูไปเที่ยวบาร์โฮสตะวันดอกตะวันแดงแสงจอกแสงจันทร์มุ่นน่ะพากูไปมันกันนะ ปาดที่โถกูมาศูนย์คักแน่แต่เหือ มาถามมือใดก็บ่ได้จักเทีย มามื้อนี้ก็ยังบ่ได้นัดหน้านัดหลังนัดมื้อนั้นมื้อนี้ มึงอีสีกับมึงมีคันกูมาถามอีกมึงบ่ให้กูละก็ กูสิเผาเฮียนมึงสิหมดเลย ไอ้หมามากูศูนย์ว้ายถ้ากูได้สัว ถ้ากูแน่มาเอากูก่อนกูท่านได้ไปอยู่
เท่าสี เจ้าไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเห็นหยังมันเขามาตามหนีเห็นบ่อยากอายผัวอยากอายคนอยากอายไทบ้านเพิ่น คนมึงเงินเจ้าคักแท้
เอ้า คันข่อยบ่กู้นี่ยืมสินข่อยสิเอาไสมาใส่จ่ายอยู่ในเฮือนฮะ ซุ่มซื้อเลขน่ะมันก็บ่ได้จ่ายข่อย มันก็เป็นน้ำเจ้านั่นล่ะบักผัวแห้งซวยเป็นหยังคือบ่ไปหาเหตุการณ์เหตุงาน มาเฮ็ดให้ใส่หน้าอยู่นี่มันสิพ่ออยู่พ่อกินอีหยัง
เดี๋ยวนี้เจ้าก็โทษข่อยสมบัติเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยกูมาเงือดแท้เนาะเบื่อ
เบื่อคือกันละ
โอ้ยเฒ่า คือถิ่มคือปลาก็จังสี เตรียมลบสถานะหมูข่อยในเฟซอีก ถึงเจ้าสิเฒ่าสิหัวล้านข้อยก็ฮักเจ้าคือเก่าล่ะเฒ่า หรือมันเป็นเวรเป็นกรรมบ่ที่ข้อยไปคุยกับบักน้อยๆนั่น
ครูเป็นหยังจังมาฮ้องมาไห้โพดแท้เดี๋ยวนี้มันเป็นอีหยัง
ข้อยผิดกับผัว
ห้วย ผิดกับผัวมันก็สิยากหยังก็ค่อยๆเว้าค่อยจากันก็ได้ตัว
ข้อยเลิกกับมันแล้วนี่นะ
ว้ายอย่ามาฮ้องมาไห้อยู่นี่มันอยากอายครูอยากอายนักเรียนผู้อื่นเขา
บ่อายแม่มันละ บ่มีกระจิตกระใจสอนแล้ว
โอ้ยบ่สอนจังไดหน้าที่เฮา ใจเย็นๆนี่ล่ะชีวิตคนมันมีขึ้นมีลง เอาธรรมะเข้าหัวใจตัวเอาพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์นี่เข้าความหัวใจค่อยๆประคับประคองไปเด้อครูเด้อ
โอ้ยเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว แต่เงินสิจ่ายค่าเลขไปให้สีข้อยก็บ่มี แถมเงินสิซื้อเกิบสตาร์ทให้บักน้อยๆนั่นอีก
ห่วย จังไดน้อชีวิตคนนี่น้อ บ่เป็นตาหน้าสมเพชเวทนาแท้น้อโอ้สมเพชสมเพชแบบนี้สมเพชหลายสมเพชชีวิตครูหลาย
เอ้า มันสิบ่แรงเกินไปติ อุ้ย
ชาวจีนขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีความสามารถ อิหยังวะ แขนมุกคือเป็นจั่งซั้น ของโลกอาจเป็นเพราะธรรมชาติของพวกเขาส่วนใหญ่นั้นอยู่กับการค้าขาย จึงมีทักษะใน
โอ้อ่านหนังสือบ่ลูกผู้บุ้ง
แม่นค่ะอาจารย์ ใกล้สิสอบแล้ว หนูก็เลยต้องอ่านหนังสือค่ะ
โอ้หนูขยันเนาะลูกเนาะแต่ขยันปานใดก็บ่ได้เรียนนำครูอยู่เรียลูกมื้อนี้ชั่วโมงครูอยู่เรีย
เอ้า เป็นหยังคะครู
เพิ่นป๋าผัว
ฮะ
ผัวเพิ่นป๋าไอ้หัวละล้านที่เพิ่นเว้าน่ะ
อ้ายหัวล้านล้าน
ป๋าเพิ่นทิ่มไหมลูก
เป็นหยังคือป๋าคะ
ก็จักแล้วปอบแล้วปอบอีกไห้ห้องห้องไห้อยู่เฮ็ดจังได๋ก็บ่เซาเอาธรรมะเข้าแล้วก็บ่เซาครูก็เลยสมเพชเวทนาครูก็ได้หนีมานี่ล่ะ
โอ้ย เนาะ แล้วเฮ็ดจั่งใดจ้ะครูจั่งสิได้เรียน
ก็คิดว่าบ่เรียนดอกแต่ว่าชีวิตเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะลูกแต่ว่าครูก็ฝากเธอคือกันเด้อเธอกับนายเจมส์บอนด์นั่นก็อย่าให้ทะเลาะกันนะลูกเด้อครูเป็นฝ่ายปกครองก็เบิ่งอยู่มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันเฮือนอยู่ใกล้กันบ่แม่นบ่
แม่นค่ะครู หนูก็บ่ได้อยากมีปัญหากับเจมส์บอนด์ดอกค่ะ
เออนั่นล่ะมีหยังค่อยเว้าค่อยจากันเฮาโรงเรียนเดียวกันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ครูคะ
แม่หยัง
หนูสงสัยแหมค่ะ
โอ้สงสัยเรื่องการเรียนนี่บ่
บ่แม่นค่ะ
ห่วย
เรื่องครูยูเลียแหมค่ะ
โอ้
อันที่ว่าหัวเลาหัวล้านล้านน่ะ
เอา
แม่นครูบ่คะ
ว้ายบ่แม่นบ่แม่นลูกอย่าเว้าไปจังซั่นอยากอายคนโอ้ยรับบ่ได้มันไม่ใช่เลยลูกมันบ่ใช่อย่าเว้าไปอยากอายอยากอายบ่มาอยากอาย
คนหัวล้านล้านเบิดโรงเรียนก็มีแค่ครูสมชายตั่วหนิ
บักม่อน
หืม
นี่ติเอื้อยที่มึงนัดมาเลี้ยงเรา
แมน
มีงงามกว่าแม่นดารา
แมนผู้นี้ล่ะกูข้อหาเล่าสู่มือ
ทุกมื้อนี่ไอ้มันยังแห้งอยู่ดิมันสิแม่นอยู่ติ
มึงเสือใจกูเถอะนะนี่ละผู้ที่กูข้อหาสู่มือนี่
เอานั่นทักมาเดี๋ยว
ว่าจังไหน
ถึงแล้วว่าซั่นนี่
เอ้าอีหลีตัวนี้
ใช่ล่ะ
บักลาหมาเด็ก หมูใหญ่มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เราอย่าซื้อมาฝาก
สวัสดีค่ะ
ป้า
โตจริงก็รอแท้
อีหลีเย้า กูคือมักเขาแถวบ้าน
อีหลีล่ะเซียว
อืม รอเนาะ
น่ารักแท้
บักลาเป็นหยังคือเฮ็ดหนังสีเย่งามโพดตี
งามครับงามงามครับ
งามงามงาม
ตรงปก
อืมตรงปกแล้วเนาะ
ครับ
นั่นเราเมื่อยายซื้อมาให้นั่น
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม
กินหลายๆเด้อพ่อพ่อบอก
อืมเงินหมูใหญ่เยอะแยะ
อืม
ครับ
บู
สวัสดีค่ะ
บูยได้ของเล่นไม่ติลาลา ปาด รุ่นนี้แซ่ท่านหรือซาดแบตนี่
อุ้ยจะมันว่าให้หนูคักเนาะพี่
เอา
บุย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  ตั้งแต่พัดเพิ่นมีผู้สูงผู้สาวมานี่เนาะ
เออ
การแต่งตรงแต่งตัวกับเปลี่ยน ใส่กางเกงยีนเกือบคนหนุ่มข้องเวิร์ดเอ้ยใส่ไม่ลื่นกับพืชจากของเนาะ
รถก็ซื้อใหม่ ซื้อสดก็บ่ได้ว่าดอก ไปหากู้หายืมมา หึ
มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนจักหน่อยบอคนกำลังมีความรัก คนกำลังมีผู้สาวตอนเนี้ยกำลังแบบว่าเขาได้เขาเข็มกำลังแบบว่าความรักแบบหวานชื่นจังสิแหม มันก็ต้องแบบลงทุนให้เจ้าของจักหน่อยมันสิเป็นหนี้เป็นสินกับบ่ว่ากันดอกล่ะ มื้อนี้ อ้ายวาสิพาวันน่ะเข้าไปในเมือง ไปหาออกเดทเที่ยวแรก
อืม
ไปใน
ไปเมือง
ให้มึงข่อยไปน้ำนี้เห็นว่ากระไดนั้น
แม่น
พวกมึงสิไปเป็นกลางขวางข้อกูเฮ็ดหยัง กูสิไปหาวันไปในเมืองพวกมึงน่ะ เฝ้าไอ้เต่ามีผู้สองตัวนี่ไว้ให้ดีโลด เนาะ
อืม
แล้วก็ไอ้เต่ามีผู้นี่ ก็นั่งเต่งความรักของเจ้าของไว้ให้แน่นๆอย่าให้ปล่อยหลุดลอยไปไหนใด
อืม
เข้าใจบ่
อืม
ไอ้ไปก่อนเด้อ
ก็บ่ให้หมู่หนูไปนำเนาะ
ฮะ
บ่ให้หมู่หนูไปนำ
โอ้ย จะไปเป็นภาระอ้ายเถอะ ถ้าอ้ายไปผู้เดียวนี่กับเป็นภาระเจ้าของบ่แห้งแล้ว
วันนี้พวกหนูออกจะสวยออกจะเลิศ
อันเลือดอยู่ แต่ว่านั่งใหญ่ๆกันก็ดีเนี่ยเด้อ เตียงยังกูสิฮัก โอ้ยนางก็ได้มานั่งอยู่แก่เดียวกันหมด
เนาะ
ยังก็
แต่แม่นบอกคือหมอลำบ่อยคัก
เอาข่อยก็เป็นน้องเราเนาะ เอารถขึ้นสตาร์ทบ่ติดเดี๋ยวนี้ ของมันแห้งติ
บ่จ่ายงวดเขาหรือเปล่า
ไปไปไปเฝ้าไปไปใส่กับไป
เฝ้าไปหมอลำบอยกับตายอยู่พุ่น
กินเอียงจะภาพอันผู้ใหญ่ขนาดป่านนี้เนาะ
อืม
ของฝากน้ำในเด้อ